สวัสดีเพื่อนๆเนาะครับเนาะมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ เนาะหรือว่าตำลาวเนาะครับเนาะตำลาวของวันที่สิบแปดเนาะครับเนาะ อ่า คลิปนี้เป็นแค่เพียงแนวทางเนาะบ่ส่งเสริมให้เล่นการพนันเนาะครับเนาะ ทำเพื่อความบันเทิงซื่อๆเนาะครับเนาะ เอาตัวเด่นมีอยู่เด่นเนาะครับเนาะ เอา เนาะครับมีหนึ่งตัวเด่นเนาะ จับคู่เนาะครับเนาะ หนึ่งหกเนาะครับ หนึ่งเจ็ดเนาะครับ หนึ่งแปด หนึ่งเนาะ หนึ่งเก้า เฉพาะหนึ่งเนาะครับเนาะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็หนึ่งเนาะครับเนาะ สองเนาะครับเนาะนี่สองนี่เนาะครับ สองหก สองเจ็ดเนาะครับเนาะ สองแปด สองเก้า สองศูนย์เนาะครับเนาะ สองหนึ่งเนาะครับ อ่าสี่เนาะครับเนาะ สี่หก สี่เจ็ดเนาะครับเนาะ สี่แปด สี่หนึ่งเนาะครับเนาะ มีหกเนาะครับบัด หกศูนย์ หกหนึ่งมีแล้วเนาะครับเนาะ มีหก หกสาม หกห้าเนาะครับเนาะ ถ้าหนึ่งเนาะครับเนาะ มีหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสาม หนึ่งห้าเนาะครับเนาะ หนึ่งสามหนึ่งห้า หนึ่งสองไม่เดียว ตัวหนึ่งเนาะครับ นี่สำนีเนาะครับเนาะไปกราบบนด่างเนาะครับเนาะ เนาะครับเนาะ เป็นแก่เพียงแนวทางเนาะครับเนาะลงเพื่อความบันเทิง บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไปสักนี้เนาะครับเนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ